สวัสดีค่ะเพื่อนคนพบกับรายการวิวาวิโอแล้ว วันนี้ต้นจะมาเล่าเรื่องประเทศจีน หลังที่เราเห็นกันในข่าวนะครับว่าคนจีนจะไปย่างลิ้นจี่กันไปย่างกุ้งกัน แต่ว่า อย่าไปเหมารวมว่าเขาไม่ดีหมดทุกคนนะ คนดีก็มีอยู่ คือเราต้องเข้าใจว่าประเทศเขาอะเขาไม่ได้แบบเป็นระบบประชาธิปไตยของเราเหมือนของเรานะ คือเขาเมืองของเขาจะทำอะไรก็ได้ไงแต่ว่าเขาค่อนข้าง ไม่ค่อยมีกฎหมายของเราจะมีกฎหมายเยอะ คือเขาจะสร้างกฎหมายประเทศไทยเขาอาจจะสร้างขึ้นมาก่อน โดยที่ไม่มีเหตุร้ายแรงอยู่จริง แต่ว่าเขาสร้างขึ้นมาเพื่อว่า อาจจะเกิดเหตุร้ายแรงขึ้นมาในภายหน้าก็ได้ ก็อย่าไปด่าเขาเลยเดี๋ยวเขาจะด่าเรากลับกันนะ ก็คือ ประเทศจีนเนี่ยคนเนี่ยเมืองเขาจะทำอะไรก็ได้เนี่ยแต่ว่ากฎหมายเขาร้ายแรงมากเลยนะของไทยแค่จำคุก 3-4 เดือนหรือแค่ 2-3 วันใช่ไหมไม่มีประหารชีวิตไม่ค่อยมีประหารชีวิตกับ จับจำคุกตลอดชีวิต แต่เพียงเขา อย่างเช่นขับรถชนกันแค่เนี่ย เขาจะให้อภัยแค่3 ครั้ง3ตั้งแต่1 ครั้งจนไปถึง3 ครั้งมากที่สุดก็คือ3 ครั้งนะ คือมากที่สุดคือ3 ครั้งแล้ว ถ้าเกิดว่าเกิน3 ครั้งเนี่ย มีโทษก็คือ จำคุกตลอดชีวิตจะไม่ถึงขั้นประหาร <gasps> ตกใจมากเลยใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเสพติดยาบ้าเนี่ยหรือพวกเมาสุราแล้วทำลายร่างกายหรือฆ่าคนอื่นเนี่ยเขาจะเหมารวมเซตเลยประหารชีวิตหรือไม่ก็ จำคุกตลอดชีวิตใช่ คือคลิปนี้อาจจะโดนตัดแต่ว่าต้อง3 นาทีนะ ก็คือว่าจะบอกว่าชาวจีนเขาก็ไม่ได้จะชั่วทุกคนเอ้ยขออภัย คนจีนเขาก็จะไม่ได้ นิสัยไม่ดีทุกคนนะนิสัยไม่ดีทุกคน ไม่ใช่ไม่นิสัย ก็เอาง่ายๆมันมีคนดีประเทศจีนอะแบ่งเป็น 100% ใช่ไหม อันนี้รวมกันก็เป็น 100% แล้วนะถ้าอย่างนี้ก็ 50-50 นะ นี่คือประชากรทั้งหมด 100% มีทั้งหมด ล้านล้านกว่าคน4 ล้านล้านกว่าคนนะ แล้วเมื่อประชากรแบ่งแยกคนไม่ดีมีอยู่ 50% แล้วคนดีก็มีแบ่งอยู่อีก 50% เราจะเห็นว่าเขามาอุจจาระประเทศเราเขาทำห้องน้ำประเทศเราสกปรกซึ่งก็เป็นเรื่องจริง ซึ่งต้นไปสวนสัตว์เปิดเขาเขียวตอนนั้น คนจีนเขาเข้ากันอะ แล้วคือต้นอยู่โรงเรียนจีนแล้วต้นก็เป็นคนจีนด้วยเหล่าซือเขาเข้าเหล่าซือเขาใจดีเหล่าซือเขานิสัยไม่ค่อยดีหรอก เอ้ยนิสัยเขาก็ดีกันอยู่โอ้ยเหมารวมดีเรา ทั้งที่บอกอยู่ว่าอย่าเหมารวมนะ แล้วทีเนี้ย แล้วทีเนี้ยคนไทยอ่ะ ประเทศไทยอ่ะ คนไทยก็มักง่ายเหมือนกัน คนไทย ถังขยะมีให้ทิ้งก็ไม่ทิ้งก็ทิ้งเรี่ยราดใช่ไหม เราเห็นคนจีนเขามาเขาก็ทิ้งเรี่ยราดเหมือนกัน ก็เหมือนคนไทยนั่นแหละ คนไทยก็ทิ้งเรี่ยราด แล้วจะไปนับภาษาอะไรกับคนของเขาล่ะ คนของเราอ่ะ เรายังทิ้งขยะเราทำบ้านเมืองของตัวเองไม่สะอาดเลยรณรงค์ทำให้ประเทศของเราสะอาดเถอะนะครับ เดี๋ยวเรา แล้วถ้าเกิดว่าเราเห็นใครทำไม่ดีเราก็ต้องตักเตือนด้วยใจกล้าเข้าไว้ ไม่นั้นประเทศเราจะเจริญได้ยังไง คลิปอาจโดนตัดไม่อาจอะน่าจะโดนตัดแล้ว แล้วก็คนจีนเขาก็จะทำอย่างนั้นกัน ให้มันสะอาดเลยประเทศเราจะได้มั่นคง จะได้สะอาดไง โอเค ทำให้ประเทศเราสะอาดนะ